พริกขี้หนู แต่ไม่ขี้หนูซะแล้ว ล่าสุดนะคะ แม่ค้าตลาดนัดอยู่ทางฝั่งไทยบ่อยากขายพริกราคา 10 บาท บ่อยากเชื่อว่าเศรษฐกิจในไทยสิมาฮอดจุดนี้แล้วพี่น้องเอ้ย แม่ค้าอยู่ตลาดนัดบ่อยากขายพริกถุงละ 10 บาท ถ้าอยากได้ 10 บาทต้องถ่าเหิงเติบ แถมยังเฮ็ดคือบ่เต็มใจอยากจะขายให้ โอ้ยนะคะ อยู่ไทยมาโดนนาน แพรวาก็เพิ่งเคยเห็นนะคะพี่น้องเนาะ บ่คิดเลย เพราะว่าหลักๆ แล้วแพรวาก็บ่ค่อยได้ไปตลาดตะลีนะคะพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งคลิปนี้นำกันนะคะ ถ้าหากว่าแพรวาเว้าเองเออเอง หรือว่าพูดไปเรื่อยนะคะพี่น้องเนาะ แต่อาจจะเป็นเฉพาะบางพื้นที่หรือบ่ แต่ว่าแพรวาไปเห็นนี่นะคะทุกคน อันนี้นี่บอกได้เลยว่ามีแม่ค้าบางคนที่เพิ่นยังบ่พอใจที่อยากจะขายพริกราคา 10 บาทนั่นเองเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ
เอาแบบไหนยาย
น้องเขาเอา 10 บาท
หนูเอา 10 บาท พริกขี้หนู
10 บาท
พริกขี้หนู
อันนี้อะไร
นั่น 20
10 บาทไหนอ่ะ
รอแป๊บนึง
รอแป๊บนึง
10 บาทต้องรอ
10 บาทต้องรอ เพราะ บรรยากาศตลาดนัดทางฝั่งไทยพี่น้อง กราบทักทายสบายดี FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้ะ เข้ามารับชมรับฟังแพรวาคนโก้คนเก่าจ้า น้องแพรวาคนเก่าคนเดิมจ้า มื้อนี้หาซื้อชะอมก่อน อุ้ย ผักบุ้งกำละ 10 บาท โอ้โถ โถ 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 10 บาท เดี๋ยวหาซื้อชะอม ชะอม
โอ้ แตงหมด โอ้ แตงขึ้นมาเร็ว แตงหมด
โอ้โห ชะอมแพง โอ้ 35 บาท กำเล็กน่าจะไม่มี อยากได้กำเล็ก ส้ม ภูเรือ พริกขี้หนู อุ้ย เท้าเป็นอะไรเจ็บจัง อันนี้ อันนี้ 20 เหรอคะ
เบส
พริก
เบส
พริก 20 บาท ชะอม ชะอม เดี๋ยวไปเอาอันนั้นก่อนพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจั่งมาเอา เพราะว่าอันนี้มันหลายโพดนะคะ เพิ่นกินคนเดียว ต้องเอาถุงละ 10 บาทก็พอนะคะ ชะอมก็กำบักใหญ่ๆ มัน 30 กว่าบาท ก็เลยต้องไปหาเบิ่งกำร้านใดที่กำน้อยๆ ให้เพิ่นก่อน เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งก่อนนะคะ มีหลายร้านอยู่ค่ะ ร้านผักนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งอีก โอ้ พรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้รวยจ้า ผู้ใดแน่รวยเนาะจ้ะ มื้อวันที่ 1 เด้อจ้ะ วันที่ 1 ไผแน่รวยวันที่ 1 ค่ะ โอ้ คิดฮอดน้องบังออนเด้ ซื้อปลาไปก้อยว่าหั่น ไคแน่ ขายปลาอยู่ตลาดฝั่งไทยนี่ เพิ่นสับเพิ่นหั่นให้เบิดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องฆ่า บ่ต้องไปชำแหละ เพิ่นชำแหละเอง ชะอม ค่ะ บ่มี มะขามป้อมก็มี
พริกขี้หนูขายยังไง
หนูเอา 10 บาทค่ะ
มาแล้วไหมคะ โอ้โห จะหาแม่ค้าอยู่นี่จ้ะ แป๊บนึง มาแล้ว มาแล้ว เอา 10 บาทถุงไหนเจ๊ 10 บาท
อะไร
เอาแบบไหนจ๊ะ
น้องเขาเอา 10 บาท
หนูเอา 10 บาท พริกขี้หนู
10 บาท
พริกขี้หนู
อันนี้อะไร
นั้น 20
10 บาทไหนอ่ะ
รอแป๊บนึง
รอแป๊บนึง
10 บาท
10 บาทต้องรอ เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ถุงไว้ให้เรา แต่ว่าซื้อไปให้คุณพี่อ้อ เพราะว่าเขาฝากซื้อ เจ้าของบ้านที่แพรวาอยู่ด้วยอ่ะ เขาฝากซื้อแพรวา แม่ค้าก็ยังจัดของอยู่ ยังไม่ว่างมาใส่ของให้ลูกค้า แม่ค้ายังจัดของอยู่จ้า รอก่อนจ้า 10 บาทต้องรอนานหน่อยนะจ้า เรื่องธรรมดาจ้า บางร้านก็ไม่ต้องรอจ้า แล้วแต่บางร้านจะว่างก็จัดให้ แต่ยังไม่ว่างก็ลูกค้าก็ต้องรอจ้า ทำไมแม่ค้าเขาไม่ให้พริกกับมือแพรวาทำไมต้องโยนให้เลยอ่ะเสียความรู้สึกมากเลย จะไม่ซื้อร้านนี้อีกแล้ว จริงๆนะทุกคน ไม่พูดอะไรสักคำแถมยังโยนให้อีกอ่ะรอก็รอนาน อะไรอ่ะแค่พริก10 บาทเอง ก็ไม่ควรทำแบบนั้นไหม โอ้ยตั้งแต่มาตลาดเนี่ยวันนี้แหละเพิ่งเสียความรู้สึก ปกติก็ไม่เคย เสียความรู้สึกขนาดนี้นะ ช่างเถอะค่ะ ก็เราเป็นลูกค้าถ้าร้านไหนไม่โอเคเราก็ ไม่ต้องไปพูดถึง ถ้าร้านไหนโอเคเราก็ไปสนับสนุนต่อไป ตอนนี้หาชะอมไม่มี
เดี๋ยวบอกจะยืมจ่ายเจ้าหวยก่อนได้ไหม
ชะอมไม่มี บ่มีพี่น้องค่ะสงสัยต้องได้ไปซื้อกำใหญ่ๆให้เราละมั้ง เขาฝากซื้อผัก2 กำ ชะอมกับพริกขี้หนู3 กำ25 บาท พี่น้องคะยังบ่ทันได้ย่างทั่วหอตลาดเลยเด้นี่ ย่างแค่ร้านผักซื่อๆ ก็เริ่มค่ำแล้ว สงสัยจะ
เลือกเลยค่ะเลือกเลย
มีชะอมไหมคะ
หมดเมื่อกี้นี่
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ หมดแล้ว ชะอม สงสัยต้องไปเอากำใหญ่ๆแล้วอ่ะ กำละ35 บาทเพราะว่ามันหมดแล้ว เดี๋ยวร้านตรงนั้นมีไหม จริงๆแล้วถ้าเราซื้อพริก10 บาท ถ้าไม่อยากขายก็บอกว่าไม่ขาย10 บาท ขายแต่20 บาทก็จบเนาะ พูดแล้วก็ยังไม่แล้วนะ แพรวาก็ได้ ทุกคน อุ้ยนี่ไงของคุณป้านี้10 บาทเนี่ย ของแก10 บาทเนี่ย โอ้โห มองไม่เห็น น่าเสียดาย ไม่ได้มาสนับสนุนคุณป้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ เห็นไหม แพรวาไปลองหยิบของแก แกก็ยังยิ้มให้ นี่แหละ เอากำใหญ่ๆนี่แหละ กำใหญ่ๆนี่แหละ เอายอด ไม่รู้ว่าเอายอดแบบไหนพี่แกจะเอาอะ น่าจะอ่อนๆแล้วมั้ง เออ เอานี่แหละ ที่พี่เขาวางนี่แหละ ยอดอ่อนดี ยอดอ่อนดี เอานี่แหละ พริกขี้หนูร้านนี้ก็มี แต่แพรวาไม่ได้ซื้อไง เขาไม่ได้ขายให้แบบเป็นกองอย่างนั้นอ่ะ ไม่เป็นไร แพรวาเห็นแล้วว่าร้านไหนที่ขายบ้าง ชะอมกำเล็กไม่มีใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวสแกนจ่ายดีกว่า โอเคจ้า พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านจ้า คลิปนี้แพรวาก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้าเนาะ ย่างตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตั้งแต่ย่างตลาดมากับมื้อนี้ล่ะค่ะ ที่เสียความรู้สึกแฮงคักพี่น้องเอ้ย แต่ก็อย่าแหล้วเนาะ <laughs> เพราะว่าเฮาก็เสีย บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย เป็นเรื่องปกติเนาะ เฮาก็สิได้ฮู้ไว้ว่า เออ ต่อไปถ้าก็ฮู้ว่าเขาบ่อยากขายก็จะบ่ได้ซื้ออีกร้านนี้อีกต่อไปนะคะเนาะ ทุกคนเนาะ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ของเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องแพรวานำเด้อจ้า ขอขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดี